ครับสวัสดีครับพี่ครับ สวัสดีครับผม
ครับสวัสดี
มโหนกนักเล่าข่าวครับวันนี้ก็มา เยี่ยมท่านกรครับที่ออฟฟิศที่แถวองครักษ์ครับ พี่ครับตอนนี้มีแฟนคลับพี่ถามหาว่าพี่หายไปไหนไม่ค่อยเห็นหน้าออกสื่อเลยไปไหนมาพี่ตอนนี้
ไม่ได้ไปไหนหรอกก็ทำงานอยู่นะ
ครับ
ซึ่ง เมื่อก่อนก็ ออกสาธารณะแต่ช่วงนี้ก็ขอเงียบๆทำงานก่อนให้สำเร็จแล้วก็ จะได้ออกพบปะกันเพราะว่าเราทำงานเนี่ย ถ้าเราเปิดตัวมากๆมาเดียวมันก็จะมีปัญหาคนนู่นคนนี้สารพัดถามไปเยอะแยะไปหมดแล้วก็
อืม
มันก็จะทำงานยากขึ้น
ครับ
ถ้าเราทำเงียบๆแบบนี้นะเรามีความรู้สึกว่าเราสบายใจแล้วก็เป็นอิสระของเรา โดยที่ ปัญหาต่างๆมันก็น้อยลงแต่ถ้าเราเปิดตัวมากเนี่ย ปัญหาก็จะเยอะขึ้นฉะนั้นไม่ได้ทิ้งพี่น้องประชาชนแล้วก็ไม่ได้ทิ้งใครหรอก ก็ ทำประสบความสำเร็จแล้วมันก็ถือว่าเป็น บุญเป็นกุศล ให้กับประเทศชาติบ้านเมืองพี่น้องประชาชนแล้วก็พวกเราทุกๆคนก็ได้อานิสงส์
ค่อยมา ค่อยมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอีกทีหนึ่งนะฮะ
ครับก็จะหันหลังกลับมาดูแลพี่น้องประชาชน
ครับ
ไม่ได้ทิ้งไปไหน การเมืองก็ปล่อยให้เขาทำกันไปเพราะว่า ตอนนี้ก็วางมือทางการเมืองด้วย <laughs> ก็เลย เงียบๆทำงานให้กับแผ่นดินให้กับพี่น้องประชาชน แล้วก็ไปทุกจังหวัดแหละก็ตอนนี้ก็เดินสายพอดีวันนี้น้องมโนก็โทรมาช่วงจังหวะ ที่ ได้อยู่บ้านพอดีได้อยู่ พักผ่อน วันสองวันก็ ขอมาพบปะก็ยินดีนะก็จะได้พูดคุย
ครับ
ทักทายพวกเราบ้าง นะเพื่อให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเพราะว่า ช่วงนี้เนี่ยวิกฤตการเมืองวิกฤต ธุรกิจหรือต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างจะรุนแรงแล้วก็
เศร เศรษฐกิจครับพี่เศรษฐกิจแย่มากครับ
นั่นแหละเศรษฐกิจก็แย่มากนะแล้วเพราะว่า
ครับ
เขาเรียกว่าเข้าสู่ยุคข้าวยากหมากแพง
อืม
รัฐบาลมาแต่ละยุคแต่ละสมัยก็ยังแก้ปัญหาไม่ได้แล้วก็ ยังทะเลาะเบาะแว้งยังอิจฉาริษยาก็ยังแข่งแย่งกันอยู่ก็ยังไม่ได้ทำให้พี่น้อง เต็มร้อยนะแต่ก็เขาก็พยายามอยู่คนที่ดีก็มีคนที่ทำก็มีแต่ในฐานะผมเองผมเป็นประชาชนคนหนึ่งเนี่ยก็มุ่งมั่นทำ
อืม
นะเพื่อให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนนะผมก็ภูมิใจแล้ว นะหลังจากที่ เราได้วางมือทางการเมืองแล้วก็ไม่ได้ยุ่งอะไรกับใครก็มุ่งมั่นทำงานเนี่ย ก็ถือว่าเดินมาได้พอสมควรนะก็ พอที่จะ เห็นเป็นรูปเป็นร่างบ้างแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่ได้ ให้ใครรู้ มากมายก็อยู่ในทีมงานแคบๆอยู่หัวหัว นะเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน แล้วก็แก่ตัวเองด้วยองค์กรของตัวเองด้วยเพื่อจะขับเคลื่อนและทำงานนะก็หลังจากที่ประสบความสำเร็จก็จะหันหลัง กลับมาหาพี่น้องประชาชน แต่ยังไงก็ได้สัมผัสอยู่แล้วล่ะนะถึงจะไม่กลับมา แต่ก็จะเห็นเป็นจอมปลวก
ครับ
ให้ได้สัมผัสแล้วก็ได้เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วถึงวันนั้นแหละก็ อาจจะได้เห็นภาพว่าสิ่งที่เรามุ่งมั่นทำแล้วก็ตั้งใจ นะไม่ได้หวังอำนาจแล้วก็ไม่ได้หวังเงินนะแต่หวังว่าให้พี่น้องประชาชนนั้นได้รับนะสิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ยเราก็ภูมิใจแล้วเพราะว่าการที่เราทำไอ้ตรงนี้เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะไม่ใช่เล็กๆก็เรื่องของสุขภาพ นะเพราะว่าโควิดเข้ามาเนี่ยมีความรู้สึกว่า เราสงสารพี่น้องประชาชนที่ฉีดวัคซีนกันเข้าไปแล้วก็เกิดเอฟเฟกต์บ้างโอ้ ตายกันเป็นเบือแล้วก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นตรงเนี้ยก็มีความรู้สึกว่า ตัวเองต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะเพื่อพี่น้องประชาชน นะตอนนี้ก็ถือว่าบรรลุไปขั้นสองขั้นแล้วนะก็จะเอาออกสู่ตลาดนะเพื่อมาล้างสารพิษ นะก็สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชน เพราะว่าผมเองผมไม่ได้ฉีดวัคซีนนะผมรู้แล้วก็เลยไม่ได้ฉีดนะพี่คนที่อยู่รอบข้างก็ไม่ให้ใครฉีดเลย นะพี่น้องประชาชนก็หลีกหนีไม่พ้นอยู่แล้วเพราะมันเป็น นโยบายของรัฐบาลเนี่ยมันก็หลีกหนีไม่ได้ แต่สำหรับผมเนี่ยผมถือว่าผมเป็นอิสระของผมถ้าฉีดก็ต้องมีการรับประกัน ก็มีใครกล้าฉีดก็เลย มีความรู้สึกว่าเรารอดมา
อืม
<laughs> ก็จะเอาสิ่งเหล่านี้แหละนะฮะที่ กลับมาช่วยพี่น้องประชาชนก็คือตอนนี้ทำสมุนไพร
อืม
นะก็คือสมุนไพรของเราก็คือ เป็นเหมือนยาอายุวัฒนะแล้วก็ยาล้างพิษให้พี่น้องประชาชนนะก็คงไม่นานเกินรอก็คงจะได้ออกตลาดหลังจากที่เรา ได้ขออย.ได้ขออะไรต่างๆ เรียบร้อยหมดแล้วสมบูรณ์แล้วเนี่ยวันนั้นนะพ่อแม่พี่น้องทุกคนก็จะได้เห็น นะว่า สิ่งที่ผมเงียบๆทำอยู่เนี่ยมันเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนจริงไหมนะครับน้องมโน
ล้างล้างพิษนะครับล้างพิษ เพราะว่าตอนนี้เห็น
ล้าง
เขากล่าวหาว่าไอ้ยา วัคซีนเนี่ยมีผลต่อร่างกายมากเลยนี่ผมสามเข็มเนี่ย
นี่แหละนี่แหละนี่แหละอันตรายครับเพราะว่า
ผมก็ยัง เสียวๆอยู่เลยเนี่ย
ต้องล้างพิษมัน
<laughs> ครับ
การล้างพิษเนี่ยการดีท็อกตัวเองเนี่ยมันไม่ใช่ล้างแต่วัคซีนอย่างเดียว
อืม
เรากินอาหารทุกวันนี้เราก็ต้องเจออยู่แล้วผลผักผลไม้ที่เราซื้อตลาดอะ สารพัดนะแม่ค้าเขาทำเข้าไปเขาไม่ได้ส่ง ไม่ได้คิดถึงเรื่องเหล่านี้หรอกนะแต่เราเนี่ยถ้าเราซื้อมาถ้าเราล้างไม่ได้ล้างเกลือไม่ได้ล้างน้ำยาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแน่นอนฮะเรากินไปเนี่ยเรารับทุกวันอยู่แล้วหรือเราไปทานข้าวนอกบ้านเนี่ยแน่นอนฮะเราได้รับอยู่แล้วนั่นหลีกหนีไม่พ้นหรอกนะใครบอกว่าผมไม่กินสารพิษเนี่ยไม่มีหรอกฮะทุกคนผมก็เหมือนกันฮะก็โดนเหมือนกันบางทีออกนอกบ้านเราก็ต้องกินของนอกบ้านอะไรเงี้ยแต่พอเรากลับมาที่บ้านเราก็ทำของเราเองให้สะอาดนะปลอดจากสารพิษต่างๆเนี่ย อย่างน้อยก็ได้ไปสัก 80% 90% นี่ก็ถือว่าร่างกายเราพอสู้ได้ละมันก็จะล้างในตัวของมันอยู่แล้วฉะนั้น สิ่งที่กำลังทำอยู่เนี่ย ยาอายุวัฒนะหรือยาดีท็อกล้างสารพิษเนี่ยตอนนี้เราทำประสบความสำเร็จแล้วนะก็จะออกสู่ตลาดแล้วดังนั้นก็ฝากบอกพี่น้องประชาชนที่ผมเงียบๆซุ่มทำเนี่ยก็นี้ก็ประสบความสำเร็จไป 2-3 ช็อตละนะต่อไปก็จะได้เห็นภาพสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับสังคมไทยว่าเราจะช่วยกันเพื่อให้พี่น้องประชาชนทุกคนคนไทยเนี่ยได้ มีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บ นะแล้วก็เรื่องของมะเร็งด้วยนะตอนนี้ก็ทำอยู่ก็น่าจะใกล้จะประสบความสำเร็จอีกช็อตหนึ่ง ประมาณนั้นนะน้องนก
ก็ รอดูครับรอดูครับท่านก็อยากให้ประชาชนสุขภาพดีตอนนี้วกมาเรื่องการเมืองนิดนึงพอดีมีคนฝากถามผม พี่เห็นด้วยไหมกับเรื่องนิรโทษกรรมครับมีคนฝากถามเยอะเลย ว่าเพราะว่าอย่างที่เราเห็นเนี่ยเขาทะเลาะกันยังไม่เลิกไงเพราะว่า พรรคบางพรรคก็บอกว่านิรโทษกรรมได้ ทุกฝ่ายทุกสีทุกกลิ่นแต่ว่าห้ามยุ่งกับ112นะฮะและอีกพรรคหนึ่งก็บอกว่าเอ้ยถ้านิรโทษมันต้องการเมืองเนี่ยคดีการเมืองมันต้องนิรโทษกรรมให้หมด รบกวนถามพี่มีความเห็นยังไงครับมีคนฝากถามผมเรื่องนี้ครับ
คืออย่างนี้เรื่องของนิรโทษกรรมเนี่ย นะ ถ้าทำแล้วผลประโยชน์มันตก กับทุกคนแล้วก็ส่วนรวมได้ นะไม่เอ็นเอียงก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแต่ถ้าทำแล้วนะเอียงหรือไม่ยุติธรรมอันนั้นก็ไม่เห็นด้วยนะฉะนั้นกฎหมายเนี่ย ถ้าเราทำให้มันเกิดความยุติธรรมนะถือว่าเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมต่อพี่น้องประชาชนแต่ถ้าทำแล้วเนี่ย ของกูของมึงหรือว่า นี่พวกกูนี่พวกมึงอะไรเงี้ยถ้าแยกแบบนี้นะก็ถือว่าไม่เป็นประโยชน์นะทำไปก็มีแต่ทะเลาะกันเกิดขึ้นแล้วก็จะมีปัญหาพอกขึ้นมาอีกเป็นอีกปมสองปมขึ้นมาได้นะสำหรับตัวผมเองเนี่ยก็คือ อยู่เป็นกลางอยู่แล้วนะ ทั้งดีและไม่ดีมันมีสองด้านอยู่แล้วถ้าเราทำให้มันดีมีใจบริสุทธิ์ มีคุณธรรมพอมันเป็นประโยชน์แน่แต่ถ้าทำแล้ว ไม่มีคุณธรรมแล้วก็ยังมีอคติต่อกันอันนั้นเป็นโทษแน่นอนนะฮะทั้งบวกและลบมันจะไปด้วยกันเลยน้องมโน
ก็ต้องรอดูว่ารัฐบาลเขาจะยังไงนะครับ ก็ ขอบคุณพี่มากครับที่ ให้ความรู้เรื่องยาเรื่องนู่นเรื่องนี่เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามีอะไรดีๆก็ จะมารบกวนพี่อีกทีหนึ่งเรื่อง ยาล้างพิษเลยนะผมก็อยากได้มาก
ครับยินดีฮะน้องหนกเพราะว่า
ครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะในเรื่องของสุขภาพนะคนเราเนี่ยมีเงิน กองเท่าภูเขาถ้าเอาสุขภาพไม่ดีก็ไร้ประโยชน์นะไม่มีค่าอะไรนะฉะนั้นสุขภาพมีค่าเป็นทรัพย์สินที่ดีที่สุดและเป็นทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดน้องมโน
ครับขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ